อ่านะคะวันนี้นะคะเราจะออกเรือนะคะไปกับเรือหลวงช้างนะคะเรือยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะคะครั้งนี้ถือว่าจะเป็นการออกเรือเพื่อทดสอบนะคะครั้งแรกนะคะที่เปิดให้สื่อมวลชนแล้วก็มีท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะคะร่วมไปดูการทดสอบด้วยหลังตั้งแต่มาเข้าประจำการที่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปกับเรือหลวงช้างกันค่ะ จุกรู เราต้องใส่แมสใช่ไหม ใส่แมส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  โอเคสวัสดีค่ะ
การปฏิบัติการทางน้ำ กองทัพเรือร่วมคณะรับจ้างสร้างเรือ และประชาชนจีน กำหนดออกแบบเรือใหม่ ขนาดห้า เรือลักษณะและสรีระของเรือ เรือน้ำบกขนาดใหญ่ ความยาวตลอดลำ สองร้อยสิบสาม เมตร ความกว้าง ยี่สิบแปด เมตร ระวางขับน้ำเต็มที่ สองหมื่นสาม ตัน ความเร็วสูงสุด ยี่สิบสาม นอต รองรับกำลังพลประจำเรือได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นาย และกำลังทหาร หกร้อย นาย รองรับการจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ สาม ลำ ความสามารถในการบรรทุกรถสะเทินน้ำสนามบก เอ เอ วี ได้ ห้าสิบเจ็ด คัน รถ เอ เอ วี สิบเจ็ด คัน เรือ แอล ซี เอ็ม หก ลำ แอล ซี วี พี เก้า ลำ เรือรถ เอ เอ วี แปด คัน รถ เอ เอ วี สิบเอ็ด คัน เรือ แอล ซี เอ็ม หก ลำ แอล ซี วี พี เก้า ลำ กำกับดูแลการสร้างเรือโดยคณะกรรมการผลลัพธ์และผู้ควบคุมงานของเจ้าหน้าที่ประจำแปดขั้นตอนของการออกแบบระบบต่างๆของเรือ เรือจะได้รับการตรวจสอบและรองรับจากสมาคมจัด ชั้นเรือ Lloyd Register การสร้างเรือมีประกอบบล็อกย่อย สองร้อยสามสิบห้า บล็อก บล็อกขนาดใหญ่ สามสิบสอง บล็อก ขั้นตอนการสร้างเรือ แอล พี เริ่มจากการตัดแผ่นเหล็ก ตัดให้มีขนาดและรูปทรงตามที่กำหนดไว้ของโครงสร้าง การตัดแผ่นเหล็กชิ้นแรกถือเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของกระบวนการสร้างเรือ พลเรือเอกชูศักดิ์ นาค สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นเป็นการนำชิ้นงานทั้งหมดมาประกอบเข้าด้วยกัน จากชิ้นงานสองมิติ โครงสร้างสามมิติ รวมถึงการทดสอบการเชื่อมโลหะ การตรวจสอบการรั่วซึมของทางทะเล การสนับสนุนการปฏิบัติการพิเศษ และสนับสนุนการฝึกภาคทางทะเล กองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นและตั้งใจในการใช้ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือวิกฤตรัฐบาลของรัฐบาลจากสาธารณรัฐไฮตี้ เมืองเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐ
ใช้แค่ปืนเล็กครับผม
จรวดจะเป็นประเภทไหน
ก็เป็นพวกจรวดป้องกันในพวกจรวดจากอากาศยาน หรือว่าจรวดพวกไอ้อะไรเอ็กโซเซ่หรือฮาพูนอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะมีจรวดคล้ายๆเป็นพวกจรวดทำลายหรือเป้าลวงอะไรเงี้ยครับ ครับป้องกันตัวอะไรเงี้ย ครับก็สำหรับผมนาวาเอกกิติสารคงมั่นก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้ เป็นผู้บังคับการเรือหลวงช้างคนแรก แล้วก็เป็นลำที่สองที่ได้ไปรับหลังจากที่ครั้งแรกเคยไปรับ เรือหลวงอ่างทองที่ประเทศสิงคโปร์มาครับก็ คิดว่า ทางกองทัพเรือก็ไว้ใจไว้วางใจให้มาเป็นผู้การลำนี้ด้วยครับก็มีความภูมิใจครับ
ถ้าให้ดูสมรรถนะของเรือจีนเนี่ยความมั่นใจในสมรรถนะเท่าที่เราได้ไปรับเรือแล้วก็มาศึกษาแล้วเป็นผู้การเรือเนี่ยคือมั่นใจในสมรรถนะของเรือจีนยังไงในยุคปัจจุบันนะคะ
ครับก็ในยุคปัจจุบันถ้าเทียบกับในอดีตก็มีความมั่นใจมากครับเพราะว่าสามารถนำเรือกลับมาถึงประเทศไทยเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยเรือไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วในรอบต่างๆแล้วก็กำลังพลปลอดภัยนะครับก็รู้สึกว่า
ค่ะ
อ่าก็อยู่ในมาตรฐานระดับหนึ่งครับ
ความโดดเด่นที่ในฐานะของเราอะที่เราเป็นผู้การเรือมาเราคิดว่าความโดดเด่นของเรือช้างนี่คืออะไรคะ
เรื่องของในเรื่องของความคงทนทะเลความเร็วแล้วก็การบรรทุกครับสามารถบรรทุกได้ได้มากกว่าเรือเก่าๆเรืออ่างทองครับแล้วก็มีขีดความสามารถในเรื่องปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานได้เพิ่มขึ้นครับการบรรทุกคนครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะโอเค
ใช้เรดาร์ด้วยครับมันต้องใช้ทั้งเรดาร์แล้วก็ทั้งทั้งตัวระบบส่งสัญญาณเอง
เห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่บริษัท
ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ ยังครับก็รับได้
ชูชีพ automatic ใช่ไหม
คนมากมากกว่าเรือสุโขทัย
ครับ มากกว่าครับ
ลำใหญ่กว่า
ครับลำใหญ่เนี่ยเพราะว่าจริงๆรองรับได้รวมทั้งกำลังพลนอยด้วย
แสดงว่ายี่สิบบวกสี่สิบ
ครับ
ยี่สิบลูกบวกสี่สิบก็เป็นสี่สี่สองแปดแปดร้อย
อืม
ก็คือถ้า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 อันนี้กลางไปแล้วผู้การก็คือเราต้องไปอยู่เราคือกำลังต้องอยู่ที่กาบเรือหรือว่า
ก็คือต้อง ต้องไปอยู่ที่กาบเรือข้างล่างครับก็คือเราจะไปแถวที่ที่เราไอลานดาดฟ้าหอครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เจ้าที่เขาก็จะมาเปิดมาปลดตรงนี้ลงไป แล้วก็ก็ใช้เชือกลากไปที่ข้างๆเรือ
แล้วเจ้าหน้าที่เรือจะต้อง
ต้องเรียกลงครับลง
คนสุดท้าย ต้องรีบลง
ครับ แล้วก็จะมีบันไดข้างๆเรือให้เราเวลาเรือจอด
ไปอ่ะเดี๋ยวผู้การจะนำชมสะพานเดินเรือนะฮะ โอ้โหวันนี้เต็มอัตราศึก
ครับ
เพราะเราออกเรือเพื่อการทดสอบครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
ไอ้สิงไอ้จอร์ดอ่ะ
เนี่ย
นี่ก็
ก็กี้ผู้การอยู่ทางซ้าย
ยาม
ไหน
ขวาครับนี่ในยาม
นายยามคือมีหน้ามีหน้าที่อะไรนะ
มีหน้าที่นำเรือให้ปลอดภัย
เกี่ยวกับ navigator ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือก็คือต้นหนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่แต่ทำไมเรียกนายยาม
ก็เข้ายามครับ
อ๋อ อยู่เวรนั่นเอง อ๋อ ก็คือยืนอย่างนี้
ครับ
อ๋อ get get
ขอได้ได้ ดี อาร์ ไหมครับ ขอความใหม่ครับ ได้ ดี อาร์ เวลา สิบสามศูนย์กับ สิบหนึ่งสามศูนย์ไหมครับ สิบสามศูนย์ใช่ไหม ใช่ครับ
สภาพอากาศเป็นไง
นี้คาดว่าจะมีฝนตก
เออ นี่ก็ปล่อยปล่อยๆเล็กน้อย
ต้นเรือต้นเรือต้นเรือ
อันนี้น้องทำหน้าที่อะไรคะ
พนักงานเรดาร์ครับ
อ๋อ เรดาร์ โอ้อันนี้เราเราเรดาร์เพื่อดูว่ามีอะไรเหรอ
ผิวน้ำแล้วก็อากาศ
อ๋อ ดูอากาศ
ผิวน้ำครับ เป็นเรือผิวน้ำอะไรพวกนี้เฝ้า
อ๋อว่ามีว่ามีเรืออื่นอยู่ใกล้ๆไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะ ระบบเรดาร์ อ่ะอันนี้น้องทำหน้าที่อะไรคะเรื่อง อ๋อ เรดาร์อ๋อ
สองย่านความถี่
อ๋อสองด้านอันไหนละเอียดกว่าเหรอ
อ่าเขาเรียกละเอียดว่า X-ray band ฝั่งขวา
และของเราเป็นอะไร band
Sierra band
Sierra band กับ X-ray band อ๋ออ๋อได้ความรู้เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวตามไป อันนี้
ครับ
ยุ่งอยู่ป่ะ ตอนอันนี้เราทำหน้าที่อะไรคะ
ผมเป็นต้นเรือครับ
ต้นเรืออ๋อหรือยัง
ต้นเรือจะดูภาพการปฏิบัติทั่วไปทั้งหมดของเรือในช่วง
อ๋อแล้วอันนี้เราจะยังไงมุ่งหน้าไป
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะ เอ่อเตรียมการเพื่อจะรับเฮลิคอปเตอร์ครับ
อ๋อค่ะ
กำลังหันเรือเพื่อให้ลมได้เวลาเฮลิคอปเตอร์เขาเข้ามา ตามที่นักบินต้องการ
อ๋อเราก็ต้องปรับปรับตัวเรือนิดนึงอ๋อ
ครับเพราะว่าสนามสนามบิน บนเรือกับสนามบินบนบกจะต่างกัน เวลาการเข้ามาลงบนเรือครับ
อ่า อ่า
อ่านักบินจะต้อง request ลมที่ต้องการ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ
อ๋อ
การ มุมการเคลื่อนที่ของเขา
อ๋อเราก็ต้องปรับปรับเรือให้อ๋อโอเค
เราต้องปรับ มันมันไม่นิ่งอยู่เหมือนบนบก
ค่ะอ๋อโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวรอตอน ขาน
อ่าก็พักพักไปตรงนี้ก่อน ยังไม่ไม่ต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวรับออกค่อยนั่ง
แต่อาจจะเป็นระบบไอ้นี่ก็ได้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นระบบ
ไม่รู้แต่นี่เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้ไงเออหน้าเรือ
อันนี้เรือเราแล่นอยู่หรือจอดเนี่ย
เคลื่อนที่อยู่ครับ
แล่น อ๋อมันดูนิ่งมากเลยนะ
เดี๋ยว
ดูว่านิ่ง
ประกาศ ผู้พอใกล้จะประจำสถานีอะพอประจำสถานีแล้วอะประกาศ
น้องคนนี้ต้นเรือเนี่ย เก่งมาก
ชอบนั่งฝั่งขวาง่ายกว่าถนัดขวาครับ
ๆถนัดขวา ไม่มันแล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่เราเลือกใช่ไหมเพราะเพราะว่าถ้าเป็นเรือทั่วไปผู้การจะนั่งฝั่งนี้ไง
ครับแต่ส่วนมากที่ผมนั่งนั่งฝั่งขวาครับ
ที่เราเลือกเองใช่ไหมคือเราเลือกเองใช่ไหมอ๋อ
เอง
เข้าที่ให้ นี่เป็นการทั่วไป กรุณา
โทรไปถ่ายครอบครัวหรือเปล่า
ผู้ที่อยู่ภายนอกตัวสามารถทำได้ขออนุญาตใช้คำ
อ่า
กลางๆหน่อยเพราะว่า
กลางๆอ่า
ครับ ครับ เขาของพร้อมครับ ก็ ประกาศ ประกาศรับข้าวได้เลย
ว่างเขารับไปแล้ว ไปกินไม่กินไม่
ประกาศเลย ประกาศ
อ๋อเวลาประกาศต้องจดอย่างนี้ใช่ไหม
แผนกต่างๆและ หน่วยร่วมฝึก รับข้าวเวลานี้
พ่อพ่อเป็นทหารป่ะ
ก็เป็นทหารเรือครับ
ทหารเรือโอ้ถึงมี
ครับเป็นเชิญอัญเชิญมาจากบ้านมาให้ท่านอยู่ด้วยชั่วคราวครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวกำลังพลเราอะรับไม่ต้องกลัว ห้องในจ่า
แต่แต่แบบดำเลยนะแบบพายุไฟฟ้า
ใช่
อ้าว
กำลังจะประกาศนะครับผม
อันนี้น้องเขาเป็นเรียกว่าอะไรมีหน้าที่อะไร จ่ายามประกาศอ่า
รุ่นนี้ รุ่นนี้
ไปที่สองสองศูนย์เลยนะ
มันไม่ไปแล้ว
มันเริ่ม
ประกาศประกาศ กำลังพลประจำเรือและหน่วยที่เข้าร่วมการฝึกรับอาหารกลางวันห้องเมจ่าเวลานี้กำลังพลประจำเรือและหน่วยที่เข้าร่วมการฝึกรับอาหารกลางวันห้องเมจ่าเวลานี้
อ่าเรามาดูภายในเรือหลวงช้างกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกว่าเรือรบของราชนาวีไทยที่เคยขึ้นมาหลายลำหลายแบบเนี่ยนะก็คือนี่เลยบันไดนะบันไดจะเป็นบันไดปกตินะเหมือนบันไดบ้านนะคะไม่ใช่เป็นบันไดแบบชันๆสูงๆเล็กๆเหมือนบันไดเรือที่เราเคยเห็นนะคะเพราะว่าก็จะทำให้การเดินขึ้น เดินลงเนี่ยมีความสะดวกนะเพราะว่าบริเวณในเรือหลวงช้างเนี่ยจะมีชั้นต่างๆเนี่ยนับแล้วก็ประมาณเจ็ดชั้นนะคะแล้วที่สิ่งสำคัญที่จะเห็นอีกอย่างหนึ่งในเรือหลวงช้างคือประตูนะคะภายในเนี่ยเขาจะเป็นประตูปกติเลยนะคะจะไม่ค่อยเหมือนประตูเรือรบอื่นที่เราเห็นนะที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นเป็นประตูเหล็กบ้างเป็นประตูที่อาจจะมีไม้บ้างแต่ว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะแต่ว่านี่เขาเน้นเรื่องของการตกแต่งภายในให้เหมือนสถานที่ทำงานนะคะแล้วก็นี่นะคะตรงผนังตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นในเรืออื่นนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นน็อตเป็นปุ่มๆนะเย็บเป็นปุ่มๆแบบนี้นะคล้ายๆเออมันแบบจีนนะเหมือนประตู จีนใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะเราจะเห็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นบริเวณที่เป็นฉนวนกันความร้อนนะคะเขาก็เลยเย็บในลักษณะนี้นะคะเนี่ยนะคะเราเดินไปภายในเรือหลวงช้างต้องบอกว่าขนาดเดินวนหลายรอบก็ยังหลงนะคะคือคือเดินในเรือหลวงหลงตลอดนะคะเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยไปไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังหลงนะคะอ่ะแต่ยังไงก็ตามอย่างที่เห็นนะคะรอบนอกเนี่ยจะเป็นประตูเหล็กที่เป็นประตูผนึกน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการเลยนะคะรอบนอกที่จะเป็นน้ำที่เข้าได้เนี่ยก็จะเป็นประตูเหล็กแบบนี้นะคะเขาเรียกประตูแบบผนึกน้ำนะคะแต่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นประตูไม้ปกตินะคะอ่ะนี่นะอีกอย่างหนึ่งที่เรือหลวงช้างนะเราต่อมาจากจีนนะคะเซี่ยงไฮ้เพราะฉะนั้นระบบต่างๆนะคอมพิวเตอร์ที่ฝังอยู่เนี่ยนะก็ยังเป็นโปรแกรมของจีนนะคะอ่าอ่าคนที่เขาดูแลเรื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในเรือเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรในเมื่อเขาฝังเป็นระบบนี้มาเนี่ยเราก็ต้องใช้ของจีนนะฮะเพราะว่าอ่าคือมันก็ไม่ยากอะไรใช้ Google Translate นะคะอ่าก็แปลได้ทำได้นะเพราะว่ามันก็พอจะเดาๆได้นะตอนนี้ก็ชินกันแล้วนะว่าอ่าโปรแกรมเรื่องของวงจรปิดหรืออะไรนะก็จะเป็นระบบของจีนนะฮะ อ่ามาดูห้องน้ำบนเรือหลวงช้างกันบ้างนะคะแบบจีนๆนะคะก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำมาเป็นห้องน้ำสำหรับผู้ชายแหละนะคะก็มีโถฉี่ของผู้ชายด้วยนะคะแต่ว่าในกรณีที่มี
ค่ะเชิญค่ะ ถ้าเปิดเดี๋ยวไหนลองเปิดเดี๋ย ไม่มันเป็นหลักสุข
แขกรับเขาเรียกผู้โดยสารหรือว่าแขกรับเชิญลงเรือเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะจัดห้องหนึ่งให้เป็นห้องน้ำสุภาพสตรีนะคะอ่ะก็ก็มาใช้กันแบบนี้แล้วก็จะมีเรียกว่าอะไรนะคำแนะนำแหละว่าใช้ยังไงเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
สุขลักษณะเขาต้องให้ปิด ล็อกสิล็อกดันล็อก เออ ได้เขาปิดเพื่อไอ้นี่ไม่ให้มันไอ้นี่ไง
จะใช้วิธีกดแบบกดปุ่มนะปุ่มอยู่ที่ผนังนะแล้วก็จะ flush
เออเหมือนไอ้นี่
นะเหมือนเสียง
เป็นเหมือนระบบลมเลยเนาะ
เหมือน บน ห้องน้ำบนเครื่องบินเลยนะคะเหมือนมีแรงดูดนะคะ สุขภัณฑ์ต่างๆนะก็เป็นของจีนทั้งหมดค่ะเพราะเราก็ต่อที่จีนเนี่ยนะคะ แรงดูดแรงแรงแรงดูดแรงเหมือนบนเครื่องบินเลยเนาะ มีแล้วจะไม่รู้ว่าใคร บรรยากาศดีเลิศ เรือหลวงช้างไอยาลาปรินเซส เฮ้ยเฮ้ย